สวัสดีค่ะทุกคนพามาดูต้นกล้วยนะคะอันนี้เป็นกล้วยหอมนะคะทุกคน เครือนี้นะคะเพิ่งแทงปลีได้1 เดือนนะคะโตไวมากเลย ปลูกได้8 เดือนนะคะเขาก็ แทงปลีติดลูกแล้วนะคะมีทั้งหมด9หวีนะคะทุกคน ภูมิใจมากๆเลยนะคะ แล้วเขาก็แตกหน่อได้ลูกแล้วนะคะ ค่ะพาไปดูใกล้ๆนะ ทุกคน คือสวยมาก ต้นนี้นะคะเพื่อนให้มานะคะเพื่อนให้พันธุ์มาแล้วก็เอามาปลูก เพิ่งเริ่มปลูกช่วงที่ทำบ้านตอนนั้นพอดีนะคะ ตรงนี้มีต้นมะนาวด้วยนะคะทุกคน แล้วก็นี่ค่ะมีตรงนี้อีกต้นหนึ่ง ต้นนี้ก็ใช่นะคะทุกคน นี่ค่ะ เดี๋ยวจะติดตามน้องนะคะเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งตอนที่น้อง แก่แล้วก็ตัดนะคะทุกคน ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามด้วยนะคะ และเจอกันใหม่กับช่อง chutinan channel ในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย